มาแก๊งโอรสไอสัตว์
เออมา
แก๊งโอรสว่ะ
random ดีกว่า random
เป็นแก๊งโอรสแก๊งโอรส
เอ๊ะโอนมาแล้ว
เฮ้ยไม่เอาแก๊งชุดนอนนี่แก๊งชุดนอน
แกงชื่อน้อง
ชุดนอนก็มา
มาแก๊งชุดนอน
แก๊งโอรสแล้วไม่รู้สนใจ
อัจฉา
คือไม่ได้โอนรถ
แก๊งตุงแก๊งตุง
ไข่ตุ้งว่ะ
เฮ้ยนี่ไงคนเดิมนี่หว่าไอ้อาคัสอะไรน่ะ
เอาอะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเออ
คนเดิม
เฮ้ยเราแก๊งโอรสนะเว้ย
แก๊งโอรสว่ะ
เอาแก๊งโอรสให้หมดเลยป่ะล่ะ
เออ
นี่ไง
อามา
โอรสเนี่ยโอรสเนี่ย
แล้ว คาสุแม่งอยู่คนเดียว
ไป
เกมจะเริ่มอีก 3
มา
โอนรถแล้วถอดเสื้อด้วยนะ
วินาที
หนึ่ง
โอ้หัวนมชมพูเลยนะ
ปีปี
มาหัวนมชมพู
เป็นเป็น
แรนมาแรน
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับ
ถ้า
มา
เอาล่ะ
ตื่นนี่ยังกัน
จะ
โอ้
ARK เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าฮะ
โอ้ย
ไอเอ
โอ้โห
เออ
ลมึงเอลใช่ไหม
เฮ้ยเจเป็นไม่เจเป็นเจเป็นเจเป็น
ใช่เหรอ
เฮ้ยแป้งเป็นแป้งเป็นแป้งเป็น
ใช่เหรอ
อ่ะ
แป้งเป็นอะไรจะดวงขนาดนั้น
เฮ้ยเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น
ได้เป็นอีกแล้วเหรอ
เจว่าเคียวอ่ะเจว่าเคียวอ่ะ
เฮ้ย
เจว่าเคียวอ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่ผมไม่ใช่
เคียว
เฮ้ยเอาชุบชีวิตก่อนชุบชีวิตก่อน
เฮ้ยไปหาของก่อนไม่รู้ละ
กุญแจ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
เฮ้ยขอพี่
ขอของหน่อยขอของหน่อย
ผมขอนี่พี่ไม้
อะไร
เนี่ยแหละกูก็อยู่ในกลุ่มเนี้ยแหละ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังแย่งกันนะคะ
ไอ้เหี้ยโคตรเกลียด
ผมขอ
ไปเอาของที่อื่นก่อน
เฮ้ยอีวะ
ไอ้เขียวยา
แล้วเปิด
ขอ
ได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้อ่ะ
ผมขอ
เปิดได้ไหม
ขี้งกจัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอออยู่
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูเฉย
แก๊งเดียวกันนะฮะ เอาใคร
ผมขอ
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอีไงเจอแล้ว
กันเหรอ
ไอ้เจแน่เลยเจเอากุญแจไปแล้ว
ครับเจอแล้วครับ
เฮ้ยผมจะเปิดประตูให้
แป้งได้กล้องถ่ายรูปแล้วแป้งได้
ผม
ใช่
กล้อง
ว่ารอบนี้มาเซอร์แน่นอนอ่ะ
เหรอ มาเซอร์ชัวร์
มาเซอร์มาแน่เลย
มาสเตอร์ก็แย่แล้วมาสเตอร์จะเปิดประตูให้
กูยิงก่อนเลยมาเซอร์
แล้วจะยิงทำไม
เฮ้ยโอ้ยอีวาจะเอาหมดเฮ้ยเธอคาตุ
โอเคเฮ้ย พี่กิตยาพี่กิตยาอย่ายิงหนู หนูเป็นผู้บริสุทธิ์
ดู
เฮ้ยใครได้กุญแจไป
มาเซอร์ฆาตกร
มาเซอร์ได้
เดี๋ยว
กุญแจ
ไอ้มาสเตอร์ไม่ยอมเปิดประตู
มาเซอร์เกมเมอร์ murderer มาเซอร์เกมเมอร์มาเซอร์เกมเมอร์
ไปละ มาเซอร์นั่นปะเนี่ยมาเซอร์ปะเนี่ย
มาสเตอร์ก็แย่
ไอ้มาเซอร์หัวมันแหลมไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาสเตอร์ทำไมไม่ยอมเปิดตัว
เฮ้ยหัวเด่นมากมาเซอร์หัวเด่นมาก
กูโดนล่า
เฮ้ยทำไมมืดวะ
หัวเด่นมาก
กูโดนล่าแม่มดว่ะเฮ้ยกูโดนล่า
ไม่
เฮ้ย
แม่มดว่ะ
เห็นเลย
มาเซอร์เกมเมอร์ take the key
เราอยู่กันให้มาเซอร์ไว้เลย
มาเซอร์เกมเมอร์ murderer
อยู่นั่นนะ
อุ้ยอุ้ยมืดมืด
มาเซอร์วาง
อย่าตามกูมา
มืดไอ้ มา
อย่าตามกูมา
เซอร์เป็นชัวร์
อย่าตามกูมา
โอ้ my god
อุ้ย
my god
ใครนะ
หาของกัน
ไม่เห็นชื่อด้วยเงี้ย
อย่าตามมานะอย่าตามมานะ
เฮ้ยอย่าตามมาดิอย่าตามมา
บอกมาสเตอร์มาสเตอร์ซุ่มอยู่เนี่ย
ยังไม่ได้ของเลยเนี่ย
ไหนมาสเตอร์มาสเตอร์อยู่ไหนดีกว่า
มาเซอร์ซุ่มว่ะ
มาสเตอร์ซุ่มอยู่เนี่ย
เฮ้ยพวกเราไปตามหามาสเตอร์เร็ว
มันมาสเตอร์ไม่ยอมเปิดประตูวะ
ยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
มาสเตอร์ไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงดิ6 วิ 5 วิประตูเดี๋ยวสว่างก่อนเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวยิงนะจ๊ะเดี๋ยวยิงนะจ๊ะ
ฮัลโหลสว่างจะสว่างแล้วสว่างแล้ว
ผมว่าเคียว
เฮ้ยสว่างแล้ว
เคียวอ่ะ
อุ้ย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 
สว่างแล้ว
มีคนตายเหรอ
เฮ้ย
ใคร
อี
ใครตาย
ตายวะ
วาเปล่าอีวาปะเนี่ย
ใครตายอ่ะ
เฮ้ยใครตายอ่ะ
มีใคร
อี
ใครตาย
ตายเหรอ
วาปะเนี่ย
ใครตาย
ไม่ใช่หา
ใครตายบอกหน่อยบอกแถลงไข
เฮ้ยโห
เปิด
โอเ
แล้วอยู่ตรงนี้กัน
ประตู
ค
หมดเลย
เปิดประตูไปแล้วจ้า
กูว่าตายหมู่
รีบไปรีบไปรีบไป
ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว
go go
กู
รู้สึก
เว้ย
ว่าตาย
go
ว่าที่นี่เนี่ยจะทำโรง
หมู่
ไม่มีใครตายเหรอมีใครตายปะ
พยาบาลล้างนี่เหมือนมากเลยนะ
ใช่เปล่า
ยังไม่มีใครตายเลย
ไอคนเดิมมันเนี่ยไอ้นั่นน่ะ
เก็บกุญแจ
กูอยู่
อะไรโต
ครับ
หลังๆไว้ดีกว่ากูอยู่หลังๆไว้ดีกว่า
กะโตอะไรนั่นน่ะ
เก็บกุญแจครับเก็บกุญแจครับคุณผู้ชม
กับกุญแจครับผม
คุณผู้ชมด้วยนะ
ไปเอ้ยจะเปิดไปทำไม
คุณผู้ชม
จะมีชั้น2นะคะเดี๋ยวเราจะไป
แล้ว
โอเคครับผมได้เรียบร้อย
ที่ชั้น 2 กันก่อน
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวมาแน
อุ้ยชั้น 2ตรงนี้มืด่มากเลยพี่ไม้ใช้กล้องยังไงอะคะ
เฮ้ยอย่ายุ่งของเขา
กล้องมันแค่เห็น
กด
โอเคครับขึ้นชั้น3ครับขึ้นชั้น
ในที่มืดเฉย
2อ๋อนี่ไง
3
เรียบร้อยวิฆ่าเอเลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองคนนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยชั้น 2 ไม่ได้ไม่ได้แป้งไปไม่ได้
เฮ้ย
กุญแจไหนกุญแจอยู่ไหน
เฮ้ยแป้งมีกล้องนะทุกคนแป้งมีกล้องนะจ๊ะ
เฮ้ยอย่า พี่กิตผมรู้ว่าพี่อย่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะหมดกูจะหมดแล้ว
ฮะ
ไปแล้วกูแอบแล้ว
นะ อ๋อกล้องมันจะทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ
ไม่ใช่
หมดแล้ว
มืดแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหน
แป้ง
เฮ้ย
ไหนกัน
เจว่าแป้งว่ะเจว่าแป้งว่ะ
ไม่ใช่ ยิงทำไม
เดี๋ยวก่อนเจแป้งจะแบบฟุกขนาดได้แบบ 3-4 รอบเลยเหรอวะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้จังวะ
เฮ้ยแป้งหาใครไม่เจอเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยใครวะเนี่ยอยู่
มีแต่กล้อง
ใครวะ
ทำไมเสียงมันใกล้
เอากล้องรู้สึก
ใครวะ
จังวะ
จะหมดละ
มันมาไล่เขี้ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โดนแดกแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยใครอะตกลง
ไปแล้ว
พี่ไม้เหรอ
ไอ้สัส
ไปแล้วไปแล้ว
พี่ไม้เหรอ
ใครเป็นอะตกลง
กูโดนแดกแล้ว
แป้ง
ไม่รู้พี่ไม้โดนแดกเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะตอนนี้แป้งไม่เจอใครเลยอะ
เฮ้ยเจ๊เปิดตู้ดิเจ๊
ผมเปิดให้อยู่พี่มาตามผมมา
ผมบอกได้ไหมผมยังไม่ตายอ่ะผมบอกได้ไหมว่าใครเป็น
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมว่าเคียวอ่ะ
โอ้โห
เคียวปะเนี่ยเคียวปะเนี่ย
ไอ้กูชัดเลย ชัดเลยชัดเลยครับ
ไอ้เคียวไม่ใช่มาอยู่กับกูแล้วกูโดนแดกก่อนนะ
ชัดเลยชัดเลยกูรู้
ตอนนี้แป้งไม่เจอใครเลยทุกคนอยู่ไหนอยู่ชั้น2เหรอ
เฮ้ยมีโล่ด้วยมีโล่ด้วย
แล้วว่าใครเป็น
มันต้องไปทางไหนต่อวะ
ผมบอกได้ไหม
maser gamer ชัวร์
มาสเตอร์ก็เหี้ยแล้ว
เออ
มาเซอร์เกมเมอร์
มาสเตอร์วิ่งเปิดประตูให้อยู่เนี่ย
มาเซอร์เกมเมอร์
มาสเตอร์ชัด
มาเซอร์
ชัวร์
เลยชัดเลย
เกมเมอร์
มาสเตอร์วิ่งเปิดประตูให้อยู่เนี่ยมาสเตอร์ก็เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ใช่แล้วมันหลอกไงมันหลอกไง
ใครอ่ะ กดอะไรอ่ะกดอะไรถึงจะเห็น
กูอีวาว่ะกูอีวาชัวร์เลยเนี่ย
อีวาชัวร์
บ้าเป็นมันจะเป็นอะไรบ่อยขนาดนั้น
เฮ้ยเจมารับ
อีวา ชัวร์
หน่อยดิ
คนเป็นเขาจะชอบโบยเว้ย
อยู่ไหนคะ
อ๋ออยู่ข้างบนใช่ไหมเออ
เออ
ข้างบนข้างบน
เจอบันไดแล้วเจอบันไดละมา
มีทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่นี่เหรอ
แล้วอีวาจะตามเจมาทำไมอย่าอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ไปหาทางออก
อีวา
อยู่ตรงนั้น
เจอแล้วบันไดเย้
จะตามเจ
อี
ขึ้นชั้น2แล้วจ้า
อาคาสุปะวะอาคาสุปะวะ
อุ้ย
กุญแจอยู่ไหนให้ทางออกอยู่ไหน
อีวาอย่าตามมา
เฮ้ยแป้งไม่เจอ
อาคาสุชัวร์อาคาสุชัวร์
ตามนะ
ไม่เห็นกล้องอาคาสุเนี่ย
อีวา
เอออามาสุมันหายไปไหนวะ
โอ้ ยโอ้ย
เฮ้ยตอนนี้แป้งไม่เจอใครเลยอะ
เจอยู่ชั้นบนนะ
เอาวะ เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่อย่า มึงอย่า
อย่านะ
เฮ้ยอะไรเจ
เอาวะเอาวะ
ใครอะเอ้ยอย่า
เอาวะ
แป้งเองแป้งเองแป้งเอง แป้งเอง
เอาวะ
พี่แป้ง
อย่านะอย่านะ
แป้งเองแป้งเอง
เป็นหรือเปล่าอุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เอาเวลาหมด
เอ้าเวลาหมด
time up
เอาหมดเวลา
โอ้
เวลาหมดอ่ะ
โอ้โห my god
หมดเวลา
แล้วใครเป็นวะตกลง
ทำไมเวลาหมดอ่ะ
เฮ้ย
มาสเตอร์
ไม่เจไม่ได้เป็น
เฮ้ย เฮ้ยสรุปใครเป็นเนี่ย
เฮ้ยได้คะแนนได้คะแนน
ไม่ได้เป็นนะ
เฮ้ยโอ้ ยเจ
Innocent win ว่ะ
เฮ้ย
ออกอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยได้ไง
แป้งเป็น
อ้าว
นั่นไงเจว่าแล้ว
Innocent win อีวะ
โอ้
แป้งชัวร์
<laughs> คนนี้
โดนแดก
โหยไปกับแป้งแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้
มาสเตอร์โคตรเนียน
เฮียแล้วกูโดนใครฆ่าตายวะเนี่ย
เกียวแม่งปิดประตูเข้าหน้าไม่งั้นโดนแล้วเกียว
ไออีวานี่หว่าแม่งฆ่ากู
มีการบอกจะให้ไปรับด้วยนะคุณนี่
อีดอก
เกียวแม่งโคตรเลยอะ
เมื่อกี้นึกว่าพี่เจแบบเพราะว่าพอพี่ไม้โดนแดกแล้วผมวิ่งหนีออกมาผมวิ่งกลับไปเจอพี่เจ
พี่เจวิ่งเปิดประตูให้อยู่เจอะไร
เลือดกากอะ
มารู้สึกเป็นคนใหม่ว่ะชื่ออีล็อบ
มา
อี
มา
เออล็อบว่ะ
ลอบว่ะ
อีล็อบอ่ะอีล็อบก็มา
โอเคอีกประมาณ10
ได้
มา
กว่าวินะฮะเกมจะเริ่มแล้วมา
จัดไปจัดไป
แก๊งโอรสมา
แก้หัวรถ
แก๊งโอรสอีกแล้วเหรอ
แก๊งโอรสมา
อะไรหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งนี่แหละพี่ตี
รถถังฝั่งทนมา
สโลแกน
สี
แก๊งโอรส
สโลแกนสโลแกนแก๊งเราคือเป้าไม่ตุง
หำตุง
เราไม่
เราตื่นถึง
เป้าไม่ตุงไม่แจกตังค์
เฮ้ยตื่นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนที่ลุกนะทุกทีไม่ได้ลุกตรงนี้
เฮ้ย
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 มาแล้ว
ยังไง
เฮ้ยกูว่า
จังหวะนี้ยังไงครับผม
จังหวะนี้
ทาดาน
ใช่ไหมแป้งแป้ง
ใครสักคนนี่แหละ
ใคร
ใช่ไหม
ใครวะ
เป็นใครเป็น
เฮ้ยแป้งเป็นแป้งเป็นแป้งเป็นอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาชิบหายแล้ว
ใครสักคนนี่แหละ
เอาอีกแล้ว
ใครสักคนนี่แหละ
เคียวเหรอ
ทำไมถึงมันได้เป็นตลอดเลยวะ
ก็คือพี่แป้งเป็นไง
ไอ้ล็อบปะวะไอ้ล็อบปะวะ
นี่แป้งเป็นอีกแล้วเหรอ
และใครอีกคนเป็น
แป้งเป็นอีกแล้ว
ผมไม่ได้เป็นนะ
นี่แป้งพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยพูดจริงพูดเล่นจริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกัน
อันนี้พูดจริงเลยนะ
เฮ้ย
แล้วสรุปอะไรวะ
เฮ้ย
แป้งเป็นเราก็ใส่เลยเนี่ย
เฮ้ยออกไป ออกไป
เอ้ย
พี่ไม้ผมขอเนี่ย
ออกไป
ไม่รู้แล้วตอนนี้
ไป
ไอ้เชี่ยอีกแล้ว
เราหาของตามสบายสไตล์
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ยุรานะคะ
ไม่เคยได้ของเลย
ไม่เอาอย่างเดียวเลยสัตว์
รู้สึกห้องมันจะมีห้องหนึ่งที่
มาเซอร์เฮ้ย
มันมีของนะคะนี่ไงอย่างเช่นห้องนี้เอ้ยห้องนี้มีเกราะ
ไอ้เหี้ย
กูจะไม่อยู่
ไอ้เจมึงโลภมากเหรอเจ
อีวาย
จะไม่อยู่กับแป้งกับอีวา
บ้าเหรอ
อีวายแน่เลย
เกาะมาเกาะมา
เจแม่งโลภมากไอ้สัตว์
ไม่ได้เป็นปล่อย
ปึ๊บปึ๊บ
เราจะไม่อยู่กับแป้งกับอีวานะครับผมเราจะอยู่คนเดียวสันติ
หยุดหยุดหยุดตรงนี้มีเกาะข้าพเจ้าขอ
จะกุญแจ
ไอ้ฆาตกร
เฮ้ยอะไรใครอ่ะ
มีเกาะมีเกาะแสดงว่า
จะเอาไปอีกเหรอโอ้โห
เราสามารถสร้างชายหาดได้เป็นของตัวเองเพราะเรามีเกาะ
อุ้ยอุ้ยตกใจ
อีกว่า
ไม่ใช่
กุญแจแล้วประตูอะไอ้เลียอะไรอะเขียวควย
ฝั่ง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยคนมีกุญแจแม่งเป็นคนมีกุญแจแม่งเป็นแล้ว
นี้มีคนเอาของไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
กุญแจใครกุญแจอยู่ที่ใครคนนั้นเป็นอีล็อบเดี๋ยวก่อน
อยู่กับบ๊อบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันปิดประตูอ่ะ
เฮ้ย
อีล็อบเป็นแน่นอนเลยมันปิดประตูหนีเนี่ยเฮ้ยมันปิดประตูหนีวะ
เฮ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกัน
อีวาเป็นอีวาเป็นอีวาเป็น
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเราชอบสันติ
อีวาเป็นจริงเหรอ
อีวาอะไรเล่า
อีวายิงอีวา
เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับแล้ว
ยิงอีวา
ชิ
เฮ้ย
อีวายิงอีวา
บหายแล้วกูหนีก่อน
เออกูเห็นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามา
เฮ้ย
อย่าเข้า
อีวาอีวา
มีคนแปลง
มานะ
อีวาอีวาข้างหลังข้างหลังตามใครไปอ่ะ
ร่างแล้ว อีวาเป็นใช่ไหมสรุป
โอ้ my god
ไม่ได้เป็น
อี วาแปลงร่างไปแล้วอีวาแปลงร่างตรงหน้าผมเลย
my god เราอยู่ในห้องนี้ก่อนเงียบๆระหว่างที่ทุกคนกำลังชุลมุน ทุกคนกำลังชุลมุน
คือพี่แป้งเป็นจริงๆใช่ไหม
เปล่าพี่ไม่ได้เป็น
เฮ้ยหาของอยู่
ใช่เหรอ
จริงๆจากใจ
จริงเหรอเมื่อกี้บอกแป้งเป็น
อีวา
แป้งเป็นแป้งเป็น
อีวาเลยอีวาแปล
เป็นได้ไงล่ะ
จริงๆจากใจ
งร่างต่อหน้าผมเลย
ใครเป็นใครเป็นตกลงใครเป็น
เฮ้ยโคดี้ว่ะ
เออพี่ไม้พี่ไม้โยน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 
เฮ้ยอย่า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  อย่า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 
อย่าทำเอ้ย ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวเดี๋ยวยิงให้สี
เรามาดีเรามาดีเรามาดี
ปืนลั่น
ข้างถลอกเลย
แล้วเราควรจะไปทางไหนต่อดี
เดี๋ยวแป้งจะไปขึ้นบันได
ไอ้เคี้ยวปิดประตูอีกอีหาลาก
มันให้ขึ้นไปด้านบน
โอ
แป้งจะ
เออมันขึ้นด้าน
เคครับ
ขึ้นไปบนบันได
บนไม่ใช่ stair เนี่ย stair เนี่ย
ไปครับทุกคนครับ let's go man
นี่ขึ้นแล้วขึ้น แล้ว ขึ้นแล้ว
let's go let's go
ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
แน่
แล้ว
เฮ้ย
แน่แน่
เฮ้
บันได
ไปข้างหลัง
เอ้ย
เอ้ย
ได้เหรอ
เฮ้ย
ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยวิกฤตว่ะวิกฤตว่ะ
กุญแจอยู่ที่ใคร
วิกฤตว่ะนั่นไง
นี่ ยังห่วงของเขายังห่วงเขา
ไอ้เคี้ยวปิดประตูเหี้ย
เฮ้ยโดนวิกฤตฆ่า
มีคนเปิดประตูแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไฟดับทำไงวะดิ
มาเลยมาเลย
อีก 24 วิ
เหรอ
back out
ชวบชวบชวบ
แบ็คเอา
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตายแล้วอ่ะ
ไม่รู้แล้วตอนนี้หากุญแจออกอย่างเดียวครับหากุญแจออกอย่างเดียวครับเอ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
พี่
ครับผม
อย่า
กีดพี่กีดมีกุญแจ
ตกใจหมด
ใจเย็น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 
เหลือเคียวคนเดียว
พี่จะไปเปิดประตู
แสดงความ
อ่ะกูสาร
เฮ้ยแก๊ง
บริสุทธิ์แสดง
เราไม่ได้
โอโรเหมือนกันเดี๋ยววะ
เคียวนะวะ
ความบริสุทธิ์
แก๊งโอโรเหมือนกันใจเย็น
แกโอรสแกโอรส
เหลือ
แล้วก็
เฮ้ย
เคียวคนเดียวอ่ะ
ประตูเปิดไงวะ
พี่ไม้ มันกระตุกอ่ะพี่ไม้มันกระตุกมันดูไม่ปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยใช่หรอ เฮ้ยอีวาอีวา
เฮ้ย
ช่วยพี่หา
เฮ้ย
อีวาปะวะ อีวาปะวะ อีวาอีวา
เฮ้ยใครโอ้โหได้ยินเสียงแปลงร่าง
เฮ้ยอีวา
บอกแล้วเจบอกแล้ว
เดี๋ยวแป้งได้ยินเสียงแปลงร่างใครเป็น หยุดห้ามเข้ามาในแอเรียนี้หยุดออกไป
มาเอาของเอาของเอาของ อะไรแล้วอย่า
ใครเป็นอะตกลงใครเป็นอะ
ออกไปอีวา อีวาหยุดอีวาหยุดออกไปแสดงความบริสุทธิ์ใจในการให้ของฉัน
เอาของอะไรวะ
แสดงความบริสุทธิ์
ตกลงใครเป็นเหรอใครเป็นเหรอ
แสดงความบริสุทธิ์พี่กิตออกไป
แสดงความบริสุทธิ์ด้วยวะ
บริสุทธิ์ด้วยว่ะ
เอาว่ะ
เดี๋ยวดูตอน
พี่กิตออกไป
ไฟดับอะก็รู้กัน
พี่กิตออกไปพี่กิตไม่บริสุทธิ์เลยเนี่ยไม่บริสุทธิ์เลย
อะไร
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลัง
โอ้คนที่โดนยิงตาย
เอาเป็นไรอ่ะ
กูจะเอา
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
โดนแย่งว่ะ
ทำไมไงก็ทำไมยิงอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ
พี่ไม้ยิงไปทำไม
กูจะเอา กูจะเอาของอะ
พี่ไม้เร็วมาก
เฮ้ย
เฉือนแม่ง
ทำไม
เร็วมากเร็วมาก
อะไรเฮ้ยอย่ามา
เฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วสองคนนี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
ใส่ไม่ดีเลย
อย่ามาแสดงความ
อะไรอะ
อ่ะ
บริสุทธิ์ใจซะ
เฮ้ยเราบริสุทธิ์ใจเราบริสุทธิ์
ใครบริสุทธิ์ใจอะไรงง
เราบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์จริง
หยุดหยุด มือไม่ขาวสะอาดเลยสองคนนี้มือไม่ขาวสะอาด
ใช่หรอ
ๆเฮ้ยเราบริสุทธิ์แป้งเราบริสุทธิ์
เลย
บริสุทธิ์นี่คืออะไร
ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ย
มาพี่เกดอย่าเดินเข้ามาพี่กิต
ฮะ
เหลือ 3 คนน่ะ
อะเป็นแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยเราบริสุทธิ์
เหลือ3คน
พี่กิตเป็นแน่เลยเนี่ย
ต้องมีใครตอแหล
ไอ้แป้งเป็นไรวะ
หนูไม่เชื่อเลยอะหนูไม่
เฮ้ยเราบริสุทธิ์ทำไมเราไม่ดิ ร้องไม่ดิร้องไม่ดิ
กูพี่ไม้โดนว่ะกูพี่ไม้โดนแล้วว่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยได้ดับแล้วดับแล้ว ดับแล้ว
เฮ้ยใครเป็นอ่ะ
พี่ไม้กับพี่กิตอ่ะ
ไอ้พวกไม่บริสุทธิ์
เยดเดอร์
เหมือนลุ่มเย็ด
หนูเสียใจ
เสียใจด้วยว่ะ อย่าล้อมหน้าล้อมหลังนี่
พี่กิตไอ้โคตรเผยตายล้อมไว้ล้อมไว้
ล้อมไว้ด้วยนะ
แกพี่ด้วย
อ่ะครับเจอคุณแซมนะครับเลเวล15ครับผม
โอ้โหคนนี้ท่าทางจะประสบการณ์เยอะนะฮะ
โอ้โห
เฮ้ยเปลี่ยน
ประสบการณ์เยอะก็มา
เปล่าเป็นผู้พัฒนาเกม
ผู้พัฒนาเกม
แจ่ม
เฮ้ยอันนี้เปลี่ยนเป็นอันนี้หัวฟ้าใส่แว่น
ดูสีผม
เออชุดนอนดีกว่าชุดนอนดีกว่า
นึกว่าหมอย
ชุดนอนนี่ชุดไหนวะ
ไอชุดนอนฮาโลวีนไงชุดนอน
ชุดนอนอ่ะชุดนอนอ่ะชิบหาย
อะไรสีผมอะไรนะ
ฮาโลวีน
อ๋อเออชุดนอนชุดนอน
ได้ยินอะไรสักอย่าง
ชุดนอนไม่ได้นอน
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 งอ
ชุดไม่ได้นอนก็สึกนอน
ชุดนอนไม่ได้นอน
อืม
ใส่ชุดนอนนี่ได้นอนแน่โดนแดกตาย
ชุดนอนไม่ได้นอนนี่เป็นไงวะ
ฮะ
ครับ พี่ไม้
ก็นอนแล้วไม่ได้นอนไง
เป็นยังไงชุดนอนไม่ได้นอน
เฮ้ยตื่นแล้วครับ
ตื่นไง
มาวะเฮ้ยผมเป็นว่ะรอบนี้ยัง
เฮ้ย
เฮ้ยใช่หรอ
เล่นเองตบมุกเอง
โอ้โหเป็นอีกแล้ว
เฮ้ย
เซ็ง
โอ้โห
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
โอ้โห เซ็งว่ะไม่
บอกก่อนว่าใช่เปล่า
โคตรจะเซ็งโคตรจะเซ็งโคตรจะเซ็ง
ทำไมไม่ได้เป็นอีกแล้ววะไม่
เออทำไมไม่ได้เป็นอีกแล้ววะ
ทำไมได้เป็นตลอดเลยอ่ะ
เออแล้วกูก็เป็นไปเมื่อกี้กูเป็นอีกแล้วเหรอ
พี่แป้ง
เฮ้ย
กูอี
เป็น
เป็นอีกแล้ว
วาคนเดิมอ่ะ
แน่นอน
เฮ้ย
รอบนี้
เฮ้ยตามแซมไปตามแซมไป
กูตามแซม
เฮ้ยใครไม่เหยียบวะ
อย่าของผมของผมของผมนี่ของผม
เฮ้ยขอบ้างขอ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ของ
บ้าง
ดิ
ผมของผม
เอา
ขอบ้าง ขอบ้างขอบ้าง
ของผมไม่ได้
เคียวมันเอา
เฮ้ยขอบ้าง
เคียวมันเอาของเคียวมันเอาของโอ๊ย
ยิงทำไมวะ
ยิงปืน
อืม
ของผมไม่ได้ของ
ขอ
เฮ้ย
ผม
บ้างโอ้โหแม่ง
มันรวมหัวกัน
ยังไม่ได้ของเลย
มีการรวมหัว
คือตั้งแต่เล่นมานี่ไม่เคยได้
ดูพี่ไม้คนเร็วอีกแล้วค่ะ
ยิงปืนไล่กูเลย
อย่ามายุ่งกับของกู
พี่ไม้นี่พี่ไม้นิสัยไม่ดีอ่ะพี่ไม้
ขอของบ้าง
ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ออกไปดิไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ
ได้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแย่งต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์
ได้ของแล้ว ได้ของแล้ว
ผมว่าพี่กิตชัวร์พี่กิตชัวร์ว่ะ
เฮ้ยขอกล้องบ้างขอกล้องบ้าง
วู้ฮู
โอ้
เฮ้ยพี่คิด
ยอะไร
พี่กิ
ขอ
วะ
ตชัวร์ว่ะเฮ้ยข้าพี่กิตไหม
บ้าง เฮ้ยผมขอ
สะกิดชัวร์สะกิด
เฮ้ยใช่ที่ไหนล่ะ
บ้าง
ชัวร์
เฮ้ยข้าพี่กิตไหม
ไหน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 
มาเหยียบกันทำไมนี่เป็นผีใช่ไหมเนี่ย
แปลว่าตอนนี้เจเป็นชัวร์
เฮ้ยอย่าเหยียบ
เจก็แย่แล้วเจไม่ได้เป็นเจ
เฮ้ยอย่า
เอ้
สารภาพจาก
เหยียบจะเอาเออโอเค
ยพี่กีดพี่กีด
ไปเคียวไปด้วยกันเคียว
เฮ้ย
มีกล้องแล้วมีกล้องแล้ว
แป้งเปิดตู้เปิดแป้งเปิดตู้ดิ
ไปไปไป
ไม่เปิดประตูให้ใครทั้งสิ้น
กูว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
ได้กล้องแล้ว
อย่าเคียวอย่าเคียวเป็นใช่ไหม
มา อะไรก็บอกให้ไปด้วยกัน
กูกลับบ้านแล้ว
เปิดมาแล้วมอง
เคียวไม่ได้เป็น
กูกลัว
ไม่เห็น
ใช่ไหม
กูกลับบ้านแล้วกูกลัว
เฮ้ย ถ้าเคียวไม่ได้เป็นพี่ก็สบายใจเคียว
เฮ้ย
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ไฟดับเฮ้ยไฟดับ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 
โอเค เคียวไม่ได้เป็นพี่ก็สบายใจเคียว
เอ้ย
เฮ้ยเราอยู่เนี่ยสองคนเฮ้ยเคียว
เดี๋ยวนะ ใครเห็นแล้ว
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยไอ้แซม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 
เจร้องขนาดนี้รู้เลยว่าใครเป็นไอ้เหี้ย
เคียวว่ะ
โอ้พระเจ้า
ใครเป็นวะ
โอ้พระเจ้า
เคียวเป็นเว้ยเคียว
เฮ้ย
โอ้พระเจ้า
เป็น
ไอ้ขี้เคี้ยวเหรอ
ฮะ
เออ
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็เหี้ยแล้วแต่งหน้าสองหน้าเลย
<laughs>
โอ
โคตร้แย่
ชีวิต ชีวิต
เฮ้ยเดินขึ้นชั้นบนดิ
ว่าแล้วคนที่เงียบๆอ่ะ
เชี่ย
เดี๋ยวประตู
เดินขึ้นชั้น
เอ้ย
เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
บน
ไอแซมเป็นไหมเนี่ย
คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
นะครับผม
ใครเป็นใครเป็น
รู้แค่นั้นคนที่
โหมืดสัตว์อะ
เจอกุญแจ
ไว้ใจ
ยังจะมาถามใครเป็นแหม
เคียวไง
โอเค น่ะ ครั้งนี้ได้เป็นแล้วก็
เจไปตามทางของเจดีกว่า
ใช่เปล่า
เคียวเนียนว่ะ
เกี่ยวเนียนพระบอกเลยว่าเนีย
Guardian นะเปล่า
ผมไม่ได้เป็น
นสุด
ยึดกุญแจอยู่เนี่ย
ไม่ได้ <laughs> อยากจะไม่ได้เป็นอยู่ ถือว่าผ่าน
เย้
อย่า
อามาเซอร์
พี่ไม้อย่าผม
เนี่ยผมมาถึงประตูแล้วมาเร็ว
น่ะ
น่ามีการหลอกล่อเพื่อนนะ
ไหนไหน
เนี่ยประตูผมมีกุญแจอยู่
มาเซอร์
เนียนเนียน
เคียว
11 วิว่ะ
เนียน
เคียวจะรู้หรือเปล่าว่าพี่ยังไม่ตายเคียว
มาเซอร์กูเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วมาเซอร์
พี่เคียวจะรู้เปล่าพี่ยังไม่ตายเลยเคียวจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้เปล่า
ไอ้จี้
เคียวลืมไปพี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายเคียวเฮ้ยพวกเราซ่อนก่อน
อ๋อ
ซ่อนกันซ่อนกัน
เคียว มาตายแล้วเคียวมาตายซ่อนก่อน
โอ้โหพี่เจเป็นก็บอกเถอะแหม
เป็น ก็แย่แล้วเคียวฆ่าอยู่เมื่อกี้
โคตร
เฮ้ยไอ้แซมเป็น
พี่แดกผมชัดๆเลยพี่
ไอ้แซมเป็นแซมฆ่าผม
เห็นอยู่
หลุดไตหลุดไต
ไอ้แซมเป็นเหรอใช่เหรอ
เออมันฆ่าผม
เฮ้ย
ผมฮามากเลยพี่เจเป็นมาแดกผมแล้วบอกว่าคนอื่นเป็น
อย่าเคียวอย่าเคียวอย่า
ทะเลาะ ไอ้ยังไม่ทะเลาะกันเอง
กูยิงหมดอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้กูตอนนี้กูยิงหมด
บอกแล้วคนที่ไว้ใจ
นี่มัน พวกข้ามั่วนี่หว่าโอ้
กูยิงหมดอ่ะ
เออ
เอาว่า
ตอนนี้ในหมู่เรานะคะไม่รู้ว่าใครเป็นแต่ที่แน่ๆไอ้แซมเป็น
แซมเป็นแซมเอาเขียว
กูว่าไอ้เคียว
แสดงว่าแซมกับเคียวเป็นสองคนผมรู้ละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะแปลงร่างต่อหน้าพี่
เฮ้ยแซมนี่ไงไอ้แซมไอ้สัตว์
เฮ้ยเล่นแม่งมาพี่
เฮ้ย
เอาดิวะ
เออยิงมันเลยยิงมันเลย
เอา
เล่นแม่งเล่นแม่ง
ยิงมันเลย
แทงแม่งเลย
ผมบักว่ะผมบักว่ะ
เฮ้ย
เล่นแม่ง
ใจว่ะ
เฮ้ยนี่ไงประตู
แซม แซมตายแซมตาย
นี่ไงพี่เปิดประตู
กุญแจ
ใช่
เฮ้ยแสดงว่า
กุญแจอยู่กับใครอะ
ใจ
ไอ้เหี้ยแซมมึงเล่นกูไหมเล่น
ไอ้เคียวไอ้เคียวชัวไอ้เคียวชัว
เฮ้ยเห็นผมเป็นอะไรวะ
เฮ้ยแซมยิงแซมยิงเจตาย
แซมยิงแซมยิง
ไอ้แซมพี่มันเล่นผมพี่เอาไอ้แซมนี่เอาไอ้แซมเอาไอ้แซม
ยิงไอ้เขียวกันยิงไอ้เขียว
เอาไงแซมมึงเอาไงเอาไงแซมเฮ้ยเอาไงเฮ้ย
ยิงไอ้เขียวยิงไอ้เขียว พี่ไม้มันกระโดดขึ้นเก้าอี้
ไอ้แซม
เอาที่ตายแล้ว
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
ไม่เปิดประตูวะ
เฮ้ยมันกำลังเปิดประตูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยประตู
มีคนเปิดประตูมีคนเปิดประตู
ฟื้นไม่ฟื้น
เฮ้ยออกออก
กูไม่ฟื้น
ออกออกออก
เรียบร้อย
เฮ้ยเกียร์ออกไม่ได้มันเป็นผีแน่นอน
ชนะ
เออ
บาสเซอร์ครับผมนะผู้กอบกู้ชื่อเสียงครับผม
กูตายแต่ว่า ชนะ
คือผมมันบั๊กได้แล้วตัวกลายเป็นผี ฟันใครไม่ได้เลย
โคตรกาก
เดี๋ยวไอ้คนเนียนแบบทำเนียนแบบเนียนสุดอะ
โอ้มาสเตอร์นี่
เดี๋ยว
เออ
เนียนสุด
เนียนอะไรขำชิบหายเลย
<laughs>
เชื่อผมเหรอเชื่อผมเหรอ
พอละง่วงนอนหิวข้าว
เหนื่อยจังเลยแสบคอเลยสัตว์
เออเหนื่อยจังเลยอ่ะโอ้ยเป็น
ต้องปิด
เหนื่อยจังอยากฟังเสียง
ผีเหนื่อยจังเลย
ต้องปิดไหมต้องปิดรายการไหม
มาให้พี่แป้งจัดการ
ไม่ต้อง ปิดใครปิดมัน
บายอีดอก
ปิดครับปิดวัน
บายบายบาย
ไปไปไป